Day 2 in Shanghai.
สวัสดีครับ และนี่ก็คือออกเดินทางรอบจีน 40 วันกับหนุ่มใส่ชุดสูทวันที่ 5 นะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ที่ shanghai ครับ โดยเราก็ประเดิมมื้อเช้าที่แมคโดนัลล์เหมือนเคยครับ แต่รอบนี้เป็นแรปไก่นะ โดยเป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์นั่นเองนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราไปถึงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าปิดนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกผมก็เดินก่อยเหงื่อแตกกันด้วยอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมช่วงเวลาที่ผมไปเนี่ยคือกรกฎานะครับค่อนข้างร้อนเลยครับ ดูจากแดดก็น่าจะรู้นะ ซึ่งหลังจากที่เรารู้ว่าพิพิธภัณฑ์ปิดเนี่ยเราก็เปลี่ยนแผนนะครับผมตรงไปที่ห้างสรรพสินค้านะ และตอนนี้เราก็มาเดินในถนนหนานจิงโรดแล้ว หรือว่าเป็นถนนคนเดินของที่ shanghai นั่นเองนะครับผมซึ่งคนเนี่ยก็จะเยอะมากๆเลยนะ และช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีร้านค้าฮิตนะครับ นั่นก็คือป๊อปมาร์ทนะ ซึ่งก็จะเจอคนไทยเต็มเลยครับ ก็ถ้าถามผมนะครับว่าพวกเขาซื้อป๊อปมาร์ทอยู่หรอ อ๋อเปล่าครับ ซื้อของร้านข้างๆ ยอกยอกยอกก็อยู่ในป๊อปมาร์ทเนี่ยแหละครับ และหลังจากนั้นนะครับพวกผมเนี่ยก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยครับ ก็คือมีอะไรก็แวะนะครับ อะไรเข้าฟรีผมแวะหมดนะ ซึ่งเมื่อกี้ก็แวะไปดูศิลปะที่ทำมาจากช็อกโกแลตนะครับ แต่ตอนนี้เราก็มานั่งชิลๆตรงเดอะบันครับ ก่อนที่เราจะวาร์ปนะครับผมไปที่ตอนกลางคืนที่เดอะบันครับ และเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะว่าถนนหนานจิงโรดเนี่ยคือตอนกลางคืนมันต่างจากตอนกลางวันยังไง ซึ่งนี่นะครับนั่นก็คือตอนกลางคืนตรงเดอะบันครับ และนี่คือถนนนานจิงโรดครับ ต้องบอกเลยครับคนเป็นล้าน <laughs> โดยตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะอยู่เดอะบันต่อนะครับผมตรงโซนนี้นะ แต่ว่าคิดไปคิดมาเมื่อวานเราก็มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปสวนอี้หยวนกันดีกว่านะครับผมเพื่อมาลองทานอาหารจีนที่นี่ครับในภัตตาคารชั้น 2 นะ ซึ่งนี่นะครับก็คือร้านอาหารในภัตตาคารชั้น 2 นะ ซึ่งผมขอแนะนำเลยครับไปกินร้านอื่นเถอะนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยครับว่าร้อนข้างนอกเย็นข้างในนะครับผมร้านนี้ โดยสงวนราคาอยู่ที่ 70 หยวนนะครับ 2 คนตกคนละ 35 หยวนครับ ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นผมก็นั่งตรงกลับมาเลยครับ ก็นี่นั่นก็คือวันที่ 2 ของผมใน shanghai ครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ปักกิ่งกันแล้ว ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ